ความรู้อยู่กับอารมณ์นั้น เช่นกำหนดอานาปานสติ คือลมหายใจเข้าออก ก็ให้มีสติคือรับรู้อยู่ที่ลมหายใจเข้าหายใจออก ไม่ต้องส่งจิตไปในที่อื่นใด ตั้งสติไว้กับนั้น ไม่ต้องไปคิดถึงผลว่าจะเกิดขึ้นมากน้อย เกิดอะไรขึ้นบ้างไม่ต้องคิด ให้จิตรู้อยู่กับลม เวลาลมหายใจเข้าผ่านเข้าไปก็ทราบผ่านออกมาก็ทราบ เป็นกำหนด บริกรรมพุทโธหรือบริกรรมคำใด ก็ให้จิตรู้อยู่กับคำนั้นเท่านั้นนี่เรียกว่าเป็นการภาวนาโดยถูกต้อง ไม่ต้องส่งจิตออกนอกกายไปรู้สิ่งนั้นเห็นสิ่งนี้ส่วนมากเป็นสิ่งหลอกลวง ออกไปจากจิตใจเรานี่แหละเป็นภาพต่างๆหลอกใจให้ หลงให้เพลินไปตามให้ดีใจเสียใจไปตาม เพราะภาพของจิตเรียกว่ามโนภาพมันออกไปหลอกเจ้าของ ทีนี้เจ้าของก็ตื่นเงา ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วไม่ถูก ให้รู้อยู่ภายใน สงบก็ให้สงบกับคำภาวนา ให้สงบกับอานาปานสติคือลมหายใจเข้าออก สงบอยู่ตรงนั้น ให้มีความรู้อยู่ตรงนั้น ไม่ต้องคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้เข้ามายุ่งกวนใจ เมื่อเราตั้งหน้าภาวนาอยู่อย่างนั้น จิตก็สงบ จิตสงบแล้วก็เย็น ถ้าไม่สงบหาความเย็นไม่ได้ ความคิด ความปรุงของจิตนั่นแหละเป็นเครื่องกวนจิตให้หาความสงบไม่ได้ เพราะปรุงก็ปรุงเรื่องต่างๆไม่ใช่ปรุงเฉยๆปรุงเรื่องนั้นปรุงเรื่องนี้ขึ้นมาจิตก็หลงไปตามความปรุงในเรื่องนั้นเรื่องนี้ แล้วก็มากวนใจตัวเอง ให้เกิดความทุกข์ความไม่สบายภายในจิต นี่ โทษแห่งความปรุงของจิตเป็นอย่างนี้ ขณะที่เราภาวนา เราไม่ต้องการความปรุงแต่ง คิดออกไปในเรื่องต่างๆ ให้รู้อยู่กับ ความปรุงของจิตที่บริกรรมภาวนา เช่นพุทโธพุทโธก็ให้ปรุงอยู่กับพุทโธเท่านั้น ความปรุงอันนี้เป็นความปรุงที่จะทำใจให้สงบ ไม่ใช่เป็นความคิดปรุงที่จะทำใจให้ฟุ้งซ่านวุ่นวาย ท่านจึงสอน ให้บริกรรมถ้าจิตจะคิดออกไปข้างนอก ก็ให้บริกรรม อันนี้ถี่เข้าไป ไม่ให้มีโอกาส ของจิตที่จะคิดออกไปข้างนอก ใจก็เริ่มสงบ เย็นลงไป นี่วิธีภาวนา อย่ายึดหลายเรื่องหลายราวมาภาวนาจะเอาสิ่งใดให้เอาสิ่งนั้น ตั้งลงให้เป็นหลักเป็นเกณฑ์ อันใดทำบทใดที่ถูกกับจริตนิสัยของตนก็ให้ จิตอยู่กับธรรมบทนั้นภาวนาธรรมบทนั้นเป็นอารมณ์ เหมือนกับเราใช้ไม้เนี่ย เอาสว่านมาใช้ไม้ใช้ลงไปที่เดียวกันมันก็ทะลุ ใช้ที่นั่นเจาะที่นี่ไม่เจาะเป็นที่เป็นฐานเจาะไปทุกแห่งทุกหน เลยหาความทะลุหาผลประโยชน์ไม่ได้ จิตก็ว่าอันนั้นจะดีอันนี้จะดี เดี๋ยวภาวนาเรื่องนั้นเดี๋ยวภาวนาบทนี้เลยยุ่งไปหมด หาความจริงจังไม่ได้ จิตก็หาความสงบตัวไม่ได้เพราะไม่มีหลักยึดจิตเลื่อนลอย ด้วยเหตุนี้ จึงต้องได้ระมัดระวัง นี่เรามาภาวนา เราอย่าเรื่องของโลกเข้ามายุ่งกวนใจ เรื่องบ้านเรื่องเรือนเรื่อง ญาติพี่น้องสถานที่นั่นที่นี่ไม่ต้องเอามายุ่ง คิดอยู่กับธรรม ให้ใจมีความสงบเย็นอยู่กับธรรม แล้วก็สบาย เมื่อใจสบายแล้วอยู่ที่ไหนก็สบายหมด เพราะใจเป็นผู้ผู้ก่อเหตุก่อเรื่องใจเป็นผู้สงบเรื่องเอง ด้วยการภาวนา เมื่อใจไม่มีเรื่องอยู่ที่ไหนก็สบายทั้งนั้นแหละ ให้ทราบว่าใจเนี่ยเป็นตัวเหตุ ความปรุงแต่งของจิต ก่อเรื่องอยู่ตลอดเวลา ใจจึงหาเวลาสงบไม่ได้ ทั้งที่กำลังภาวนาใจก็เสียดายความคิดเรื่องนั้นเสียดายความคิดเรื่องนี้ เพลินไปกับเรื่องนั้นเพลินไปกับเรื่องนี้เลยไม่เลยไม่เป็นอันภาวนา จิตก็หาความสงบไม่ได้ กำหนดลมหายใจก็ให้รู้อยู่กับลม แต่ไม่จำเป็นต้องตามลมเข้าไปตามลมออกมา ให้รู้อยู่เฉพาะลมที่ผ่านเข้าไป สัมผัสที่ดั้งจมูกหรือที่ไหนที่มากกว่าเพื่อนก็ให้กำหนดเอาตรงนั้น ผ่านเข้าก็รู้ผ่านออกก็รู้ความรู้สืบเนื่องกันกับลมอยู่ไม่ขาดวรรคขาดตอน ไม่ยอมให้จิตส่งไปที่อื่นใจก็สงบลงไปได้เอง นี่วิธีการภาวนา ให้พยายามทำอย่างนี้ เรื่องภายนอกอย่าให้ออกไปรู้ เรื่องเปรตเรื่องผีเรื่องเทวบุตรเทวดา ส่วนมากเป็นมโนภาพคิดออกจากตัวเอง ไปหลอกตัวเอง ไม่ตื่นเงาตัวเองกลัวเงาตัวเอง ไม่เกิดประโยชน์นอกจากเกิดโทษเท่านั้น ท่านจึงสอนไม่ให้ออก ยิ่งผู้เริ่มฝึกหัดภาวนาจิตยังไม่ได้หลักได้เกณฑ์แล้วห้ามออก ห้ามส่งจิตออกไปข้างนอก ให้อยู่ภายในโดยเฉพาะ ให้มีความสงบ เมื่อความสงบได้ปรากฏขึ้นแล้วให้จำวิธีเอาไว้ ว่าเราทำอย่างนี้จิตจึงได้รับความสงบ วันหลังหรือเวลาต่อไปเราก็ทำอย่างนี้แต่ไม่ให้คาด ผลที่เคยเกิดขึ้นแล้วมาเป็นอารมณ์ มันจะเป็นเครื่องกวนใจอีก ไปยึดอารมณ์อดีตที่ล่วงมาแล้ว เลยไม่ทำงานภาวนาผลก็ไม่ปรากฏ ผลอย่างใดที่เคยเกิดขึ้นแล้วในคราวก่อนๆเป็นแต่เพียงว่าเรา จำวิธีการ นั่นไว้ เราทำอย่างไรจิตจึงสงบเราก็จำวิธีนั้นไว้ แล้วภาวนาอยู่ในหลักปัจจุบันไม่ให้ส่งไปถึงอารมณ์อดีต ที่เคยประสบพบเห็นผลอย่างใดมาแล้ว ห้ามคิดยุ่งไป มาตั้งหน้าตั้งตาภาวนาอยู่กับธรรมบท ที่เคยภาวนาและบทที่เคยให้รับความสงบนั้นเรื่อยๆไป ใจจะสงบตัวลงไป เมื่อใจสงบตัวลงไปสบายเท่านั้นแหละคนเรา ใจเป็นสาระสำคัญอยู่มาก พยายามปรับปรุงจิตใจให้มีความเย็นสบาย พระพุทธเจ้าเลิศด้วยใจ พระสาวกเลิศด้วยการฝึกฝนอบรมใจ ใจจึงเลิศด้วยการบำรุงรักษา ไม่ได้เลิศด้วยได้ประเสริฐด้วยการปล่อยตามอำเภอใจ ใจเป็นสมบัติของเรา เราจึงควรระวังรักษาด้วยสติ อยู่เสมอไม่ให้ส่งไปที่นู่นที่นี่ คือนิสัยของจิตมันอยู่ไม่เป็นสุข มันชอบคิดหลุกหลิกหลุกหลิกยิ่งกว่ามังกี้ เป็นไหนๆเพราะการปราบมังกี้ต้องปราบด้วยสติ มังกี้คือลิง ตัวลุกหลิกหลิกคือใจนี่แหละเป็นเหมือนมังกี้ แต่มันเร็วยิ่งกว่าลิงคือมังกี้นั้นซะอีก จึงต้องปราบด้วยสติเอาสติบังคับบัญชาไว้ให้มันทำงาน ทำงานกับคำภาวนา จิตก็สงบ พอจิตสงบแล้วก็เย็นสบายเย็นไปหมดนั่นแหละที่นี่ ร่างกายก็เบาจิตใจก็เบา ความสบายก็สบายเย็น ดีใจ นี่คือผลของการภาวนา หลังจากนั้นเราจะพิจารณาเรื่องธาตุเรื่องขันธ์ เช่นธาตุสี่ดินน้ำลมไฟซึ่งมีอยู่ในร่างกายของเรานี้ จะพิจารณาแยกแยะออก ให้เห็นตามความจริงของมันก็ได้ท่านเรียกว่าปัญญา กองรูปทั้งหมดนี้ก็คือกองดินนั่นเอง คือธาตุดิน น้ำที่ซึมซาบอยู่ภายในร่างกายทุกส่วน นั่นเรียกว่าธาตุน้ำลมพัดขึ้นเบื้องบนพัดลงเบื้องต่ำ ลมในท้องลมในไส้ลมพัดไปพัดมาและลมหายใจ เหล่านี้เรียกว่าธาตุลม ความอบอุ่นภายในร่างกายเรียกว่าธาตุไฟ เรื่องมันก็มีอยู่เท่านี้ คนทั้งคนก็มีธาตุสี่ ใจก็เป็นใจไม่ใช่ธาตุสี่อันนี้ดินเป็นดินน้ำเป็นน้ำลมเป็นลมไฟเป็นไฟ ใจเป็นใจ เมื่อพิจารณาให้เห็นตามความจริงของมันแล้ว จิตใจที่เคยยึดถือว่าร่างกายซึ่งเป็นธาตุสี่ดินน้ำลมไฟว่าเป็นตนนี้ก็ถอนตัวออกมา ปล่อยไว้ตามธาตุ ขันธ์นั้น ใจก็อยู่ตามสภาพของใจใจก็เย็นใจก็สบายไม่ยึดไม่ถือไม่แบกไม่หามเป็นอุปทาน ความยึดมั่นถือมั่น ก็เหมือนเรา แบกของหนักๆมาแล้วเราทิ้งลง